มังกรซ่อนรักตอนที่65 ซานชาววางกาเหล้าลงบนโต๊ะอย่างมั่นคง แล้วหันไปผายมือให้อู่ฮองเฮาเป็นเชิงเชิญให้นางเล่า ฝ่ายตรงข้ามชื่นชมความเยือกเย็นนั้นอยู่ในใจทว่าไม่แสดงออกทางสีหน้าได้แต่เล่ายิ้มยิ้มค่อนปีก่อนเกิดคดีใหญ่ขึ้นในเหลียงโจวเสบียงเลี้ยงกองทัพที่ส่งไปชายแดนพายัพถูกปล้นชิงกลางทางไม่นานผู้ว่าการโจก็จับโจรมาได้กองหนึ่งแล้วตัดสินประหารชีวิตทั้งหมดแต่เมื่อรายงานเกี่ยวกับคดีนี้ถูกส่งมาถึงเมืองหลวงผู้บัญชาการเซี่ยคิดว่าส่วนปกครองท้องถิ่นน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องเช่นกันจึงขอราชโองการจากข้าและปลอมตัวเดินทางไปเหลียงโจวด้วยตนเองควานตัวขุนนางใหญ่น้อยได้กินสินบาทข้านสินบนสมคบคิดกับพวกโจรออกมาได้หลายสิบคนในคราเดียว พอหวนคืนเมืองหลวงอีกครั้งเขาพาแม่นางคนนี้มาด้วยบอกว่าพบกันโดยบังเอิญระหว่างตามสืบคดีแต่การพบกันโดยบังเอิญนี้มีรายละเอียดอย่างไรบ้างแน่นอนว่ามีแค่พวกเขาสองคนที่รู้ผู้บัญชาการเสียเอาใจใส่แม่นางหยางคนนี้อย่างยิ่งคอยพาออกไปไหนมาไหนไม่ให้ห่างตัวแถมยังขอของแปลกใหม่ในวังหลวงไปเอาใจนางอยู่บ่อยครั้งพูดมาถึงตรงนี้น้ำเสียงคนละก็เปลี่ยนเป็นกระเซ้ายาวแย่ข้ามีเครื่องประดับรูปงูใหญ่แกะจากหินเวหาที่หาได้ยากยิ่งอยู่ชุดหนึ่งเสี่ยอินเห็นหยางเหมียวหลงชำเลืองมองแค่หน่อยเดียวก็เอ่ยปากขอจากข้าหน้าตาเฉยแบบนี้ข้าจะไม่ยกให้ก็ไม่ได้เสียด้วยหน้าโมโหจริงเชียว หินเวหา หิน ซีเรสไต ซีเรทีนซีเรไท อะไรไม่รู้ ซานเจ้าหลับตาลงและลืมขึ้นมาอย่างรวดเร็วจากนั้นก็ตอบเสียงเรียบเทียนโหเทียนโหสนทรงใส่พระทัยขุนนางจนไปที่เลื่องลือไปทางใต้หล้ามีหรือจะไม่พระราชทานให้แสงเทียนส่องสะท้อนไข่มุกราตรีท่ามกลางงานเลี้ยงที่พร่าพรายด้วยประกายโคมหลากสีและกลิ่นเมรัยร่างด้านข้างซานชาวดูโดดเด่นกำยำรากผาแกร่งนอกด่านที่ตะงานต้านลมฝนโดยไม่สั่นคลอนอู่ฮองเฮาถอนหายใจเหยียดยาวด้วยความโล่งอกทว่าจากนั้นก็เหมือนจะสะท้อนใจขึ้นมานิดๆพริบตาเดียวเจ้าก็เติบใหญ่ถึงเพียงนี้ต้องวิ่งวุ่นออกรบตามสมรภูมิต่างๆถึง8 ปีจนไม่ได้แต่งงานแต่งการคิดแล้วข้าก็รู้สึกติดค้างเจ้าอยู่เหมือนกันกระหม่อมมิบังอาจข้าจะคอยช่วยมองหาธิดาขุนนางในเมืองหลวงให้รับรองว่าจะต้องเลือกเป็นคู่ครองที่งามถูกใจมาให้เจ้าอย่างแน่นอนคนพูดตาเป็นประกายและขี้ยิ้มอีกครั้งว่ารอยยิ้มในเวลานี้เจียไปด้วยความจริงใจอย่างหาได้ยากไม่ให้เสียแรงที่เจ้าสู้อุตส่าห์ออกศึกอย่างจงรักภักดีต่อชาติบ้านเมืองหรอก ชานชาวลุกขึ้นค้อมคำนับขอพระทัยที่ทรงเมตตา เสียงทุ้มยังคงสุภาพและราบเรียบไม่มีละลอกริ้วแห่งความรู้สึกใดสะท้อนออกมาแม้แต่นิดเดียวราวกับผิวหน้าอันเรียบสงบของทะเลสาบกว้างใหญ่ทว่ามีใครยินเสียงคลื่นใต้น้ำที่ไหลรี่อยู่ตรงก้นทะเลสาบอย่างมีร้องถามเบาๆว่าเป็นอะไรไปเสี่ยอินใช้ชาแทนเหล้าดื่มรับเพื่อนคนนางที่เมามาคารวะจนเสร็จไปอีกกลุ่มแล้วก็ขมวดคิ้วกุมอกซ้ายไอเบาๆแต่กลับโบกมือเมื่อหญิงสาวถามเช่นนั้นไม่ได้เป็นอะไรดอกแค่โหนวกหูเสียงเอะอะในนี้ข้าจะออกไปเดินรับลมหน่อยเขารีบปรามเห็นนางทำท่าจะลุกขึ้นข้างนอกลมแรงเจ้ารออยู่ในนี่แหละถ้าฉะนั้นก็สวมเสื้อคลุมเสียละเสี่ยอินพยักหน้ารับรู้เดินอ้อมโต๊ะที่อยู่ข้างหลังออกจากตำหนักทางประตูเล็กโดยที่คนอื่นไม่ทันสังเกตเสียงมโหรีลอยตามลมแต่กว่าจะมาถึงตรงนี้ก็ไม่ค่อยได้ยินแล้วเสี่ยอินยืนนิ่งริมสระน้ำจนในปอดเต็มไปด้วยอากาศเย็นเฉียบราวกับคมมืดราวกับคมมีดของพระราชวังต้าหมิง พอความหนาวเย็นนั้นบาดลึกอยู่ในอกแผลเก่าได้ถูกแทงเฉียดหัวใจกลับไม่เจ็บเท่าเดิมอีกและฤดูหนาวของแต่ละปีอาการจะกำเริบขึ้นมาครั้งสองครั้งปีนี้ก็ได้เวลาต้องดื่มยา หมาเฟยซ่านแล้วสีหน้าเขาขยับข้อมือให้เลือดไหลเวียนแล้วหมุนตัวเดินกลับมาก่อนจะผงะไปในทันใดใต้ชายคาออกไปทางข้างหลังไม่ไกลร่างสูงใหญ่เงียบงันยืนนิ่งเป็นเงาตะคุ่มอยู่ตรงนั้นเสียงทุ้มที่เอื้อนเอ่ยก็หม่นทึบไม่ต่างกัน ในเมื่อไปถึงเหลียงโจวทำไมถึงไม่ไปหาข้า เสี่ยอินเหมือนจะชะงักไปครู่หนึ่งจากนั้นก็ยอมถามโดยสีหน้าเฉยชาและทำไมข้าถึงต้องไปหาเจ้าด้วยข้าไม่ได้ไปเพื่อเจ้าเสียเมื่อไหร่ดวงจันทร์เมื่อคล้อยสู่ทางฟ้าฟากตะวันตกกำจายแสงลงมากระทบด้านข้างของซ่านเฉาดวงตาคมลึกใต้คิ้วดาบเฉียงตรงโชนแสงว่าเป็นประกาย เย็นเยียบแตกต่างจากเมื่อ8 ปีก่อนโดยสิ้นเชิงตอนนั้นเจ้าตัวมีด้านแข็งกร้าวอยู่เช่นกันแต่ส่วนใหญ่จะมาพร้อมกับความเลือดร้อนบุ่มบามของวัยหนุ่มคะนองตอนหลังจากได้ผ่านสนามรบที่โหดเหี้ยมราวกับนรกภูมิต้องอาบเลือดต่างน้ำเผชิญหน้ากับความเป็นความตายมานับครั้งไม่ถ้วนความเลือดร้อนนั้นก็แปรเปลี่ยนเป็นคุ้มพลังที่นิ่งขรึมและเก็บกดโผล่เงาออกมาเห็นแค่ประกายในดวงตาเท่านั้น เสี่ยอินเลิกคิ้วดึงสายตากลับมาและก้าวไปทางอีกฝั่งของเฉลียงยาวตอนที่เดินผ่านร่างอีกฝ่ายมือใหญ่พลันเอื้อมมาคว้าข้อศอกเขาเอาไว้แน่น ที่ชิงไห่เมื่อ4 ปีก่อนซ่านเชาเอ่ยแผ่วๆน้ำเสียงสุขุมไร้คลื่นอารมณ์แต่กลับทำให้ก้นบึ้งหัวใจสั่นสะท้านขึ้นมาอย่างน่าประหลาด ก่อนจะเคลื่อนพลเข้าประจำการที่ต้าเฟยชวนจักรพรรดิทรงแต่งตั้งให้ข้ารักษาค่ายใหญ่ด้วยการ กับกัวไต้เฟิงทั้งราชสำนักไม่มีใครเห็นเป็นอื่นทว่าก่อนจะเปิดศึกมีเพียงคนเดียวคัดค้านสุดตัวเสนอให้ข้าติดตามแม่ทัพใหญ่เซี่ยไปโจมตี ครับข้าศึกในอู่ไห่ที่เต็มไปด้วยอันตรายแทนคนคนนั้นก็คือท่าน เมื่อกัวไต้เฟิงกลับเมืองหลวงหลังพ่ายศึกองค์จักรพรรดิทรงเห็นแก่ที่พ่อและพี่ชายของเขาสละชีพเพื่อแผ่นดินในสนามรบ จะผ่อนผันลงโทษสถานเบาแทนแต่ใครคนหนึ่งก้าวออกมาจากกลุ่มขุนนางทักท้วงว่าเขาฝ่าฝืนคำสั่งผู้บังคับบัญชาจนทำให้พลาดโอกาสดำเนินกลยุทธ์ทางการศึกที่เหมาะสมรวมความผิดร้ายแรงทั้งสิ้นถึง8ประการ จนสุดท้ายองค์จักรพรรดิจำต้องทรงมีพระบัญชาให้ลบชื่อออกจากราชสำนักถอดยศเป็นสามัญชนคนนั้นคือท่านอีกเช่นกัน แล้วอย่างไรล่ะเสอินท้าย้อนถามข้ากับกัวไต้เฟิงขัดแย้งกันในทางราชการอยู่แล้ว มีโอกาสซ้ำเติมทั้งทีมเรื่องอะไรจะพลาดแปลกตรงไหนกันไม่ซ่านชาวปฏิเสธท่านไม่ได้ทำเพื่อกันนั้นมือใหญ่ที่แข็งราวกับคีมเหล็ก จับเสียอินให้หันมาประจันหน้าจ้องตากับตัวเองในระยะประชิดใกล้เสียจนลมหายใจเป่ารดผิวแก้มกันและกัน หลังพ่ายศึกชิงไห่ข้าได้รับคำสั่งให้ย้ายไปประจำการที่ภูชา เวลานั้นกองบัญชาการพิทักษ์ประจิมอ่อนแอไร้กำลังจะถูกเบื้องบนละเลยอยู่บ่อยครั้งเสบียงมักจะส่งมาล่าช้าเสมอเซียวซื่อเยี่ยให้คนไปวิ่งเต้นในเมืองหลวงอยู่พักใหญ่เพียงท่านเท่านั้นแอบอ้างชื่ออู่ฮงเฮาเข้าข่มขู่กรมรัชดากรเป็นการลับนับแต่นั้นเสบียงอาหารและอายุโทปกรณ์ที่ส่งไปกูชาก็ไม่เคยล่าช้าอีกเลยเสอินขยับปากเหมือนจะเถียงทว่าซานชาวพรันก้มหน้าลงช่องว่างทางกายย่นย่อเข้ามาทำให้ปลายจมูกทั้งคู่แทบชนกันระยะห่างเพียงแค่นี้เป็นไปไม่ได้เลยที่ทั้งสองฝ่ายจะซ่อนเร้นความรู้สึกใดๆในดวงตาต่อให้เล็กน้อยแค่ไหนก็ตามฮงอูฮองเฮาอูฮองเฮากุมอำนาจในราชสำนักอย่างเบ็ดเสร็จท่านได้อยู่เหนือทุกคนตามที่ต้องการและเหตุใดยังต้องลำบากออกจากเมืองหลวงไปสืบคดีผู้ว่าการมณฑลเหลียงโจวทุจริตด้วยตนเองอีกเสอินตอบเสียงเย็นอะไรไม่สบอารมณ์ข้าข้าไม่ปล่อยไว้ทั้งนั้นข้าเป็นคนแบบนี้แหละเช่นนั้นซานชาวถามซึ่งเพียวขณะมองตาอีกฝ่ายทำไมบางครั้งอาวุธถูกส่งไปกูชาช่วงหลายปีมานี้ถึงได้มีตราประทับของกองราชวัลองครักษ์ใช้กระดาษทรายขัดออกไปไม่หมดกันละเสอินอับจนด้วยคำพูดรอบตัวเงียบสงัดเสียงเพลงกับเสียงสังสรรค์รื่นเริงจากตำหนักฉางเลื่อลอยมาแค่แว่วๆ จันแจ่มกับดวงโคมส่องสะท้อนกันและการแต่งแต้มละลอกขึ้นเล็กๆในสระน้ำให้เป็นเกล็ดพริบพราวซานเช้าคลายมือออกจากข้อศอกคนตรงหน้าเปลี่ยนมาลูบไล้ผิวแก้มเนียนเย็นอย่างทนุถนอมราวกับเป็นกระเบื้องเคลือบสูงค่าที่ปรารถนาสุดหัวใจจนไม่กล้าแตะต้อง8 ปีที่ผ่านมาในใจข้าคิดถึงท่านตลอดเวลาเขาแนบหน้ากระซิบตรงหูอีกฝ่ายท่านคิดถึงข้าบ้างไหม เสอินยกมือชี้อกซ้ายของตัวเองพลางตอบเสียงเย็นทุกปีพอเข้าฤดูหนาวและแผลเก่ากำเริบขึ้นมาทีไรข้าจะคิดถึงเจ้าจนอยากฆ่าให้ตายเชียวและเขาผลักต้นแขนกำยำออกย่างเท้าไปทางตำหนักฉางเล่อถ้าเพิ่งจะได้เดินได้แค่สองก้าวถูกซานชาวคว้าไหล่ดึงกลับมาและก้มหน้าลงประทับจูบโดยแรงเสอินตกตะลึงจังงังไปทั้งตัวจนเผลอประเยอะปากสบโอกาสให้ฝ่ายตรงข้ามสอดลิ้นว่าบทเคล้าแนบสนิทกลิ่นอายความแข็งแกร่งของบุรุษเพศผสมผสานกับกลิ่นทรายในสายลมจากแดนไกลโถมเข้ามาห่อหุ้มร่างเขาไว้จนมิดไหลตามน้ำลายถูกกลืนลงคออย่างร้อนรนแผ่ซ่านไปตามองคาพยพต่างๆตั้งแต่เกิดมาความจำเขาจำไม่ได้ว่าเคยถูกจูบบางทีเคยมาแล้วครั้งหนึ่งในถ้ำมืดสลัวเล้นลับเมื่อ8 ปีก่อนแต่ความทรงจำในคืนนั้นสับสนเลือนรางเกินไปภายหลังไม่ว่าจะพยายามทบทวนอย่างไรก็นึกไม่ออกโครมฟึบก็ผลักคนตรงหน้าเต็มแรงจนแผ่นหลังของสารชาวกระแทกเสาเฉลียงดังลั่นเวลา8 ปียังรักษาโรคบ้าในหัวเจ้าไม่ได้อีกหรือเขาตวาดพร้อมหมุนตัวเดินหนีแต่ถูกฝ่ายตรงข้ามคว้ามือไว้และดึงมีดสั้นที่เหน็บอยู่ตรงมัดเอวมายัดใส่มือเขาจับขึ้นมาให้มีดจ่ออกตัวเองถ้าหากเป็นเช่นนั้นท่านอยากเอาชีวิตข้าไหมละเอาเลยสิท่านอยากฆ่าข้าอยู่แล้วไม่ใช่หรือเสอินอยากปล่อยมือจากด้ามมีดแต่ปลายนิ้วถูกฝ่ามือทรงพลังอีกฝ่ายบีบไม่แน่นทุกอย่างเกิดขึ้นฉุกละหุกเสียจนกระทั่งจะคืนมือกลับมาเขายังทำไม่ได้ และถูกซานชาวยื้อมือจับมีดจ่ออกไว้อย่างนั้นใช่สิข้ามันบ้าข้าป่วยมาตั้งแต่ตอนอยู่โม่เป่ยเมื่อ10 ปีก่อนแล้วท่านไม่รู้หรือปล่อยนะจะร้างตัวข้าเมืองหลวงแล้วแต่งงานคนอื่นให้ลำบากทำไมกันแทงข้าให้ตายในมีดเดียวไม่สบายกว่าหรือไรหุบปากเดี๋ยวนี้ข้าบอกให้ปล่อย ข้าอยากมอบชีวิตที่เหลือให้ท่านแต่ท่านไม่ต้องการถ้าเช่นนั้นก็น่าจะอยากจะฆ่าข้าให้ตายมากกว่ากระมังเซอินสะบัดมือข้างที่ว่างออกไปตบฝ่ายตรงข้ามถนัดหนีโจรหน้าหันเสียงแกร่งดังขึ้นเขาเหวี่ยงมีดสั้นลงพื้นแผ่นอกสะท้อนขึ้นลงโดยแรงแค่เจ้าสงบเสงี่ยมอยู่ในเมืองหลวงสีหน้าเซอินในเวลานี้เหมือนกำลังกัดฟันเค้นเสียงออกมาทีละคำอีกไม่กี่ปีก็จะมีคนเอาชีวิตเจ้าเองข้าไม่ต้องการให้มือเปื้อนหรอก ทั้งที่พูดถึงขณะนั้นสารชาวก็ยังรวบปลายนิ้วสั่นริกองเขาเอาไว้และผินหน้ากลับมาสบตาแสงจันทร์ส่องกระทบใบหน้าคมสารให้ยิ่งหล่อเล้าชวนใจเต้นดวงตาล้อแสงวาววามเหมือนเอิบอายด้วยความอ่อนโยนที่ทะลักฟูพรั่งจากบ่อน้ำอันมืดมิดได้ซานชาวเอ๋ยถ้าท่านไม่สั่งข้าจะไม่ไปไหนทั้งนั้นสะอินหนาวสะท้านขึ้นมาจากหัวใจก็รู้ว่าในความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนหากฝ่ายหนึ่งอยู่เหนือกว่าฝ่ายหนึ่งมานานเกินไป ไม่ว่ากาลเวลาจะหมุนผ่านหรือสิ่งใดจะแปรเปลี่ยนก็ยังคงชินกับการมองว่าอีกฝ่ายอยู่ในสถานะที่จะเรียกร้องอะไรจากตัวเองเหมือนอย่างความรู้สึกตอนเขาหลุบตามองซานชาวที่อยู่ท่ามกลางคณะทูตโคตาในจวนรับรองโทษสิทธิวันนั้นแต่แล้วเวลานี้เขาพลันได้ตระหนักว่าท่าที่แท้ความรู้สึกของการอยู่เหนือกว่านั้นเปราะบางไม่มั่นคงเพียงไร8 ปีที่ใช้ชีวิตในสมรภูมิอันโหดร้ายนานพอจะปลุกสายเลือดผู้พิชิตในตัวซ่านชาวขึ้นมาสายเลือดที่ไหลวนในตัวมาแต่กำเนิดทว่าถูกสะกดไว้มาช้านานภายใต้รูปลักษณ์ที่หล่อเหลาสุขุมขึ้นจิตวิญญาณของเจ้าตัวได้ลอกคราบสู่ความแข็งแกร่งหนักแน่นและยิ่งใหญ่จนเป็นอิสระจากการควบคุมของเสี่ยอินโดยสมบูรณ์ การนั้นท่าที่ซานชาวเลือกจะแสดงต่อเขาก็ยังเข้าขั้นสิโรราบเหมือนสัตว์ร้ายที่ก้มเล็บกลมที่เก็บเล็บก้มหัวยอมเสิร์ฟอย่างอ่อนเชื่องความขัดแย้งอันเหลือเชื่อนี้ต่างหากทำเสี่ยอินพรั่นใจมากกว่าอะไรทั้งหมด ตอนครับ